นี่เนาต้องมาเขาเมืองนี้นะ ผ่ายแล้วเอาเว้ยไม่อยากส่งปอเน้่ปิดมันไม่เมือนที่นี่เอามันขอวเลตรงนี้วะแล้วมันไม่รู้ักมอไ์ตรงนี้ะรงนั้นมันก็ลงตรงนั้นเนาะแตกมันมันไมนไปไหนมันเปนอะไะนี่ตนของม่นนมาไวอะตรงนั้นเราซุบเขา่ตแบบนีลงมอมาป่ะแล้วก็เหยียบส่งเลยอ่ะนี่นะหาโมหวันนี้นไงนึกจะเดินข้ามมาก่อนไงะลงห้าตรงนี้ต ถึงที้ตู้แดงเมื่อไหร่น้จ๋าไม่ได้กลับบ้านหรอกจริงจ๋าไม่ได้กลับบ้านถึงตรงตู้แดงเมื่อไหร่ครับไม่ได้กลับจริงดีไงโทรไปบอกหน้าหน้าบอกตรงหน้างานแล้วว่าบอกไม่ใช่ตรงหน้างานแล้วนเาเพงเพิงเพิง่งเง่่่ หวมัน้แทกสพานนีะแทกของสะพยหวแล้วริบอะตห้าโกงกอด้โหเขาไป็นเป่นเขาไปในป่านี้ไปเร็วเขาไปดับเขเหนื่อเลยเอาไว้ใช้รถจิ้มด้วยเขาต้องมาเพ่เขาอีกแล้วนอยดูบ้าเละนะเนั้นเป็นคนไหม ไม่รู ite, ้ไม่เห็นคนวันเลี้ยเล่นนี้เรียคนเข้าไปแล้วไปแล้นไปไ้นานแล้วไปสองพันแล้วสองฟังเลยบ่ฟังนี่ยังนิดบางี่ชีเอ่อมกับเยมาบางอีกโอย นะส่วนขนาดนผมโดนกระเด็นมาทึกฝั่งนี่เลยโดนที่แบบโดนฝาโมไซค์ก็โดนหลายแดงมอไซค์ล้มหมดนะขึ้นมาจอดเบิ้งสุดให้มุ่งหมดหาคนขับอย่างนี้มัดบนสุดเลยว่ะบูมมันมันหยุบทั้งคนขับไปไหนอ่ะคนขับเฮ้ยไปไหนคนขับอยู่ฟังผุ่นดีว่ะไหนคนขับอยู่หล่อไปแล้ว ย่ฟังุนเป็นยังันเลรอดเียดดป่นมึ้นมาดท,ทางอัพที่กวาูะม้น้โเป็นแหนอเอ,อ้สงสารคนข้ามทิ้งหายเลยมาดู chọn con chọn con để khơi bài, này cứ tiệt nhau đi mà